เป็นตัวโปรด
เมื่อนี้ลูกมาไหว้แม่
พ่อซื้อให้
เออ
ไหว้ไหว้แม่ยังไงให้โลกจำอ่าโชว์ตัวลูกหน่อยเข้ามาเร็วๆเข้ากล้องเข้ากล้องหนูเข้ากล้อง อ่าลูกคนที่หนึ่งอ่ามาเร็วๆเร็วอ่าเร็วๆเร็วๆไหว้แม่ให้โลกจำเร็วๆเข้ามา มาเข้ามาเข้ามาหนึ่งสองสามอันนี้ลูกสาวคนเล็ก อันนี้ลูกสาวคนที่สอง อันนี้ลูกชายคนที่สามนี่เห็นไหมค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกหวัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน ตั้งใจตั้งใจ บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น ตั้งใจลูกตั้งใจ หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ่ย ขอบคุณ เอฟ ซี ค่ะ เป็นบ่เป็นแม่เป็น creator ไปจังสี่เลยดิ creator ไงเนาะ บ๊ายบาย